สวัสดีครับพี่ควอนตัมนะครับวันนี้จะมาสอนการบอกขนาดนะครับแบบ ภาพ3มิติแบบ Isometric นะครับข้อนี้ โอเค อื่นๆช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่องให้พี่ด้วยนะครับโอเค อันนี้ รูป3มิติเป็นแบบฝึกหัดของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับเป็นวิชาเขียนแบบวิศวกรรมนะครับนี่เป็นแบบฝึกหัดข้อ 6-26 นะครับบอกขนาด แบบ Isometric อันนี้ที่พี่ให้มา2รูปเพราะว่า2ภาพเพราะว่าพี่จะ เผื่อมีส่วนไหนที่มันสามารถบอกได้หลายแบบพี่จะ ทำให้ดูนะครับบอกขนาดไว้ให้นะ โอเค พี่ ก่อนอื่นพี่เริ่มจากรูปนี้เนาะ ก่อนอื่นเวลาเราบอกเราพยายามบอกด้านกว้างยาวลึก ให้ครบนะ อันนี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะมันเป็นส่วนโค้งอันนี้ เวลาที่เขาบอกเขาจะไม่นิยมบอกแบบนี้นะ เราจะ เข้าใจว่านี่บอกกว้างอย่างนี้ไปเลยจริงๆต้องเว้นจากเส้นจริงไว้หน่อยนะตรงนี้นะ นี่บอกด้านกว้างแบบนี้ เนี่ย โอเคแล้วก็บอกขนาดมาเลยว่ามันเท่าไหร่ แบบนี้เขาไม่นิยมนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สี่เหลี่ยม แบบนี้เขาเห็นไหมมันเป็นส่วนโค้งเขาจะนิยมบอกจาก จุดศูนย์กลางจากของวงกลมนั้นๆครับ เช่นไอ้ส่วนโค้งนี้มันสร้างจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ เขาก็จะบอกจากตรงนี้ไปนะอันนี้บอกมาข้างหน้าบอกมาข้างไปข้างหลังได้หมดนะครับ นี่แล้วแต่ เราชอบนะครับ แล้วแต่สไตล์ แบบนี้นะ เวลาขีดก็ขีดไปตามแนวของมันนะครับเนี่ยต้องเป็นขนานกับแนวของมันไม่ใช่อยากจะคิดจะขีดตรงไหนก็ขีดไม่ใช่นะครับ นี่นะ ไม่ใช่บอกอยากขีดแบบนี้น้องก็เห็นว่าเห็นนะ มันไม่ใช่แล้วมันไม่สวยนะครับ มัน ผิดด้วยนะครับ โอเคนี่ก็ใส่หัวลูกศรไปนะครับ เดี๋ยวขนาดเราก็จะวัดจาก รูปจริงเลยนะครับอันนี้หัวลูกศรพี่เขียนยากหน่อยเนาะอาจจะดูไม่สวยนะน้องต้องอย่าลืมฝนให้มันดำๆนะครับหัวลูกศร อันนี้ก็อย่าให้มันเลยมาก นะครับ เดี๋ยวเราวัดจริงครับ จากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางนะครับ ประมาณ4นิดๆพี่ประมาณให้ 4.5 เลยแล้วกัน หน่วยเป็นมิลนะพี่เขียนไว้ตรงนี้นะครับก็45นั่นเองนะครับ ก็ใส่ว่า45นี่ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ หรือใครอยากบอกข้างหน้าก็ได้นะ จริงๆมันก็บอกแบบนี้ได้ด้วยนะ เช่นจากจุดศูนย์กลางนี้เขาบอกขึ้นไปข้างบน อย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะครับแต่ เขาเห็นว่ามันดูแปลกๆมันไม่ค่อยสวยเนี่ยแบบนี้เขาก็บอกได้นะ คือถ้าเฮ้ยรูปมันมีรายละเอียดเยอะแล้วทีนี้ไม่สามารถฉีกไปข้างหลังได้แล้วมันทับเส้นมากอะไรเงี้ยก็บอกแบบนี้ก็ได้นะครับ อีกแนวหนึ่งพี่เอาเป็นบอกข้างหน้าดีกว่าจากด้านหน้าไป นี่ตรงนี้ ออกมาด้านหน้านะครับ อันนี้พี่เผื่อออกมายาวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องบอกไอ้จุดศูนย์กลางตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาขีดเส้นขวางก็ไปตามแนวเห็นไหมว่ามันขนานกันนะครับ พี่ไม่มีอย่าขีดมั่วนะครับ โอเค นี่ขนาดก็เท่ากันก็คือ45เนี่ยนี่ก็พยายามยาวซ้ายขวายาวๆมากให้มันเท่าๆกัน กว้าง กว้างบอกแล้วต่อไปด้านสูง ด้านสูงตรงนี้ สูงนี้ก็ จะบอกด้านข้าง เช่นบอกตรงนี้ไป นี่เว้นจากเส้นจริงไว้หน่อย บอกไปนะ หรือด้านนี้ก็ได้นะนี่แล้วแต่น้องชอบเลย ด้านนี้ก็ได้ หรือด้านหลังก็ได้อ่ะ นี่ ผมเห็นว่ามันเท่ากันหมดแต่ตรงนี้มันจะไม่รู้ไงว่ามันขอบมันอยู่ตรงไหนตรงนี้มันจะยากหน่อย เนาะเห็นนะออกได้ แล้วแต่เลยนะครับตรงนี้ พี่เอาบอกด้านนู้น ลบ ตรงนี้หน่อย นี่เขาก็บอก แล้วก็เป็นเส้นตรงตรงนี้นะครับ ให้มันเลยก็ลบๆหน่อยนะครับ โอเค ใส่หัวลูกศร หรือว่า ขนาดจริงได้ประมาณเท่าไหร่ สเกลพี่เริ่มจาก8บนไม้บรรทัดของพี่เนาะ8เกือบ9คือ พี่เอา9แล้วกันเนาะจะได้8โทษทีพี่ไม่ได้เอา9 8ไป9เท่ากับ1เซนก็คือ10มิลอะเนาะเราเอา10มิลเลยแล้วกันเดี๋ยวได้เป็นเลขกลมๆนะครับ ของน้องวัดได้เท่าไหร่น้องก็ลองกะกะดู ฮะพี่เอา10ตรงนี้ หรือ ตรงนี้มันบอกข้างหลังได้ด้วยนะ ไอความหนาอย่างเงี้ย บอกข้างหลังมันก็จะไปแบบนี้ แต่มันจะดูแปลกๆนิดนึงครับ แนะนำถ้าแนะนำก็คือแบบนี้ดีกว่านะครับ พี่แค่ย้ายมาบอกฝั่งนี้นะ คือเพื่อ น้องจะจัดวางไงก็ลองดู เพียงแค่ให้แบบมันอ่านง่ายเฉยๆนะ โอเคอันนี้ขนาดก็เท่ากันเนาะ10ตรงนี้ โอเคกว้าง หนา ลึกยังไม่บอกลึกเดี๋ยวไปบอกกับ ครึ่งวงกลมวงนี้เลยนะครับก็ซื้อเท่ากับด้านลึกพอดี ด้านลึก ลึกที่อาจจะบอกตรงนี้ไป วงกลม นี่ชี้ไปที่จุดศูนย์กลางวงกลมนะอย่าชี้ผิดนะครับ ไปตรงนี้ ด้านนี้พี่บอกอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ โอเคไหมตรงนี้พี่บอกฝั่งนี้ ก็เวลาขีดก็แนวนอนตัดอย่างนี้นะครับ นี่แนวนอนตัดอย่างนี้ เขียนหัวลูกศรอย่าลืมนะครับ เราวัดรัศมีต้องเอาไปแนวเดียวกัน คือน้องจะเอาแนว30องศาด้านหลังนี้ก็ได้นะ ก็ไปก็ประมาณ 1.5 เนาะไม่ถึงนะ1ถึงไหม 1.3 ได้ หรือแนวหนึ่งก็คือวางแนวนี้ จากจุดศูนย์กลางเหมือนกัน เนี่ยเห็นว่าได้ประมาณ 1.3 เท่ากัน โอเคก็พิมพ์รัศมี ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่ R นะครับ ก็ 13 นั่นเอง อย่าลืมเขียน2คูณเพราะอะไรมันมี2ฝั่งก็เขียน 2x คูณเข้าไป บอกว่ามันมี2อันนะเห็นนะซ้ายขวา นี่ก็เหมือนกันก็บอกไป ได้แล้วไอ้ตรงเนี้ยตัวหนังสือมันจะอยู่กึ่งกลางของ นะครับ พี่พูดผิดตรงหางลูกศรจะอยู่กึ่งกลางของตัวหนังสือนะ ไม่ใช่อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนนะครับ โอเค กว้างสูงหนาได้แล้ว ก็มาค่อยๆเก็บรายละเอียดตัววงกลมอะไรพวกนี้ว่ามันอยู่ตรงไหน อย่างเช่น ไอตัววงกลมตรงนี้ เราไม่รู้ว่ามันสมมาตรหรือเปล่าแต่ในความเป็นจริงมันก็พอดูรู้นะ อันนี้ความเป็นจริงมันจะมีเส้นตรงนี้มาให้ เดี๋ยวไปขีด ประมาณนี้ก่อนพี่แค่ต้องการจุดตัดตรงนี้ จริงๆนะครับมันจะมีเส้นตรงนี้มาให้ เนี่ย ซ้ายขวาเลยนะมันจะมีมาให้เพราะว่าอะไร มันเป็นเส้นที่มันเป็นตัวจุดตัดส่วนโค้ง ซึ่งเขาจะรู้ว่า อ๋ออันนี้คือครึ่งหนึ่งของวงกลมนะจริงๆไอ้เส้นนี้มันจะปรากฏมา พี่ก็บอก คือถ้าไอ้เส้นนี้ มันบอกมาเราสามารถบอกงี้ได้ด้วยนะ บอกงี้นะ อันนี้พี่บอกไอ้ตัวระยะจุดศูนย์กลางวงกลมตรงนี้ถึงด้านข้างหรือไอ้ตัวด้านกว้างตรงนี้เนี่ย พี่อาจจะเอาแบบนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวพี่ให้เลือกแล้วกันเนาะ ใครดูแต่รูปไม่ดูเดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังครับ ลูกศรตรงนี้ พี่วัดขนาดตรงนี้แป๊บนึง นี้ก็ประมาณ 2.2 ได้ 2.2 นะประมาณนี้ 2.25 แล้วกัน ทำไมถามว่าทำไมพี่เอา 2.25 ก็คือตรงนี้เราวัดได้ 45 ไง มันต้องอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว เราเห็นรูปไหมรูปมันสมมาตรถูกไหมแสดงว่าถ้าหารครึ่งมันก็คือจุดศูนย์กลางตรงนี้ หารครึ่งก็คือเอา 45 หารครึ่งหาร 2 อ่ะก็ได้ประมาณ 22.25 เนาะเนี่ยมันก็จะได้เท่านี้พอดี นะเท่ากับที่เราวัดตรงนี้ โอเคเพราะงั้นพี่เอา 22.25 นะครับ ก็ใส่ไป ตรงนี้ 45 นั่นเอง พี่เขาบอกว่า ตรงนี้ซ้ำกันนะครับ เนี่ย ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เนี่ย เลือกเอาอย่างใดแบบหนึ่งไม่งั้นจะซ้ำกันนะเพราะอันนี้ก็45อันนี้ก็45นะครับ จะเป็นการบอกขนาดเกินไป เกินนะ โอเคหรือ ไอ้ 22.25 เนี่ยเราสามารถบอกตรงนี้ได้ด้วย เพราะอะไรเพราะมันค่อนข้างที่จะอยู่ระนาบเดียวกันกึ่งกลางนะครับ เราก็เลยสามารถบอกที่จุดตรงนี้ได้ แต่ถ้า จุดศูนย์กลางวงกลม จุดศูนย์กลางวงกลมกับไอ้เส้นหนาตรงนี้มันอยู่คนละระดับกัน แต่นี้เรารู้ไงน้องเห็นไหมถ้าพี่ขีดเส้นนี้ไปมันจะอยู่พยายามกึ่งกลางวงกลมพอดี เราเลยรู้ว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับแต่มันอยู่คนละระนาบอันนี้ก็ต้องบอกอีกนะครับ โอเคพี่พยายาม นำเสนอ ว่ามันสามารถวางตรงไหนได้บ้างนะครับ เพื่อให้น้องได้เห็นภาพ คือไม่จำเป็นมาต้องให้เหมือนพี่ไงคือน้องสามารถเลือกได้นะบอกแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าหรือบางคนก็ชอบแบบนี้หรือบางคนชอบแบบนี้ อันนี้อยู่ที่น้องเลือกเลย เนาะอันนี้พี่นำเสนอให้น้องเห็นมุมมองกว้างๆ22พี่บอกผิดไหมมันต้องเป็น 22.5 ไหม สักครู่นะ45 หาร 2นี่มันไม่ใช่เครื่องคิดเลขพี่กดเครื่องคิดเลขก่อน45 หาร 2 เท่ากับ มัน 22.5 นะพี่หารผิดเนี่ยเป็น 22.25 มันต้อง 22.5 นะ อันนี้ขอโทษด้วยใครที่เขียนตามไปแล้วนะครับ มันต้องเป็น 22.5 ครับ โอเค พี่ไปหารเพลินยังไงไม่รู้เลย โอเคได้ส่วนโค้ง ความสูงนี่แทบไม่จำเป็นต้องบอกเลย เนี่ยเห็นนะความสูงตรงเนี้ย ความสูงของไอ้รูวงกลมอ่ะ น้องเห็นว่ามันเท่ากับ คือมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีอ่ะ มันก็จะความสูง10อยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าน้องดูดีๆถ้า ไอ้ตัววงกลมเนี่ยมันขึ้นไปตรงนี้เห็นว่ามันไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับ10เราก็ต้องบอกนะว่ามันเท่าไหร่ โอเคต่อไปเราก็มาบอกวงกลมวงกลมใหญ่วงกลมเล็ก นี่ก็เริ่มเหลือพื้นที่น้อย อันนี้ใครจะไปบอกไว้ฝั่งเดียวกันก็ได้อย่างเช่นอย่างนี้ นี่ อยากเอาไปไว้ในส่วนเดียวกัน อันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวบางคนก็อยากเอาไปไว้ให้มันอยู่ด้วยกัน นี่พี่ไม่ได้สนใจก็ อาจจะมา บอกอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ อย่าลืมเขียนหัวลูกศรนะครับ พี่ลืมวัดขนาดเดี๋ยววัดขนาดก่อน ขนาดก็วัดแนวตั้งหรือว่าแนว30องศา วงกลมตัวนี้ประมาณพี่ประมาณให้1ไปเลยเนาะจริงๆถ้าพี่วัดตอนนี้มันก็ไม่ถึง1หรือวัดอีกแนวหนึ่งก็คือวัดแนวนี้ วัดแนวนี้นะ ถือว่าประมาณ 0.9 แต่รอประมาณ1ไปเลยนะประมาณ1ไปเลย ก็10เซนนะครับเพราะฉะนั้น ใส่10อันนี้มันไม่มีเส้น สัญลักษณ์ให้นะอย่าลืมเขียนนะ นี่พี่ต้องเว้นหน่อย โอเค อย่าลืมใส่สัญลักษณ์นี้นะครับ นี่ อ๋ออันนี้เป็นวงกลมถูกละ ใส่สัญลักษณ์นี้นะ อย่าลืมอย่าลืม โอเค ที่บอกตรงไหนอีก ไอ้วงกลมใหญ่แล้วก็วงกลมเล็กตรงนี้อีกเนาะ ค่อยๆบอกไป นี่พี่บอกไอ้วงกลมเล็กนี้ก่อน อันนี้พี่อยากให้เป็นแนวเดียวกัน ฝั่งนี้พี่ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว พี่จะบอกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดอะ <coughs> พี่เอาบอกฝั่งนู้นดีกว่า มันจะคล้ายๆกันเนาะ ปรับหน่อย เอาระยะนี้แล้วกัน อย่าลืมเขียนหัวลูกศร วัดขนาดในตัววงกลมด้วยนะครับ นี้ ประมาณ 0.7 รอประมาณ 7 มิลนะ 7 มิลนะครับ 7 มิล พิมพ์เลข 7 นะครับ นี้น้องมันจะมองเห็นเป็นเส้นตรงไปเนี่ย จริงมันไม่ใช่เส้นตรงของพี่หักหน่อยนะ พี่อาจจะต้องย้ายอันนี้ พี่ขอย้ายเส้นนี้นิดหนึ่งครับ น้องเข้าใจผิดว่าพี่ขีดเป็นเส้นตรงไม่ใช่นะ ตรงนี้แล้วกัน มันจะได้เห็นมุมที่พี่หักออก หักแบบนี้นะครับ โอเค อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ ตรงนี้ เส้นผ่านศูนย์กลาง ก็มี2คูณด้วยเพราะมันมี2รูถูกไหม นี่ใส่หัวลูกศรไป ใส่2คูณ เส้นผ่านศูนย์กลาง7นะ เขียนใหม่เลยนะมันทับกัน ประมาณนี้นะครับ เหลือวงใหญ่วงเดียวเนาะแค่นั้นก็จบแล้ว อันนี้บางคนเข้าใจผิดไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ย บางคนไปบอกตรงนี้ด้วย นี่พี่ลืมบอกตรงกว้างตรงนี้ไงว่ามันเท่าไหร่นี่บางคนงง ไปบอกระยะกว้าง ซึ่งเราไม่ต้องบอกนะครับเพราะอะไรนี่ไงมันเท่ากับระยะ รัศมีตรงนี้นั่นเองเนาะแค่นั้นเองนะครับ เพื่อ คนงงนะครับ แล้วก็เหลือวงกลมใหญ่อันสุดท้าย จะบอก แบบนี้ถ้าอยากให้มันอยู่ในโซนเดียวกันก็แล้วแต่นะครับ ว่าแบบนี้ก็ได้ ของพี่ไม่ได้สนใจละพี่อาจจะ ย้ายอันนี้ พี่ ลองดูก่อนนะ เนี่ยจะวางแนวนี้มาฝั่งนี้นะครับ โอเคอย่าลืมเขียนหัวลูกศร เราลืมวัดขนาดเนาะ ถ้าวัดก็ได้สองแบบวัดแนวตั้งนี่ก็ได้ จุดศูนย์กลางให้วงกลมข้างใน วัดตรงนี้ได้ประมาณ 1.5 นะ มันประมาณ8ไป9ใน1ละแต่อีกครึ่งหนึ่งมันไม่ถึงเนาะประมาณ 1.3 ก็ถ้าเราจะปัดดีไหมเพื่อให้มันเล็กกลมๆพี่วัดแนวนี้1มันประมาณ 1.5 เพื่อเห็นนะ0ถึงประมาณ 1.5 เอา15ไปเลยเนาะถือว่าเอาเป็นเลขให้มันดูลงตัวไปเลย ก็พิมพ์รัศมีตัว R ใหญ่แล้วก็15 15 มิลก็คือ 1.5 เซนที่เราวัดเมื่อกี้ละ โอเค เหลืออะไรอีกอ๋อเหลือ fillet สุดท้ายแล้วอันนี้ fillet นะครับ รูปนี้ค่อนข้างจะแน่นละ ไปข้างหลังก็ไปไม่ได้อันเนี้ย ถ้าเป็นพี่ก็อาจจะลบไอ้ตัวนี้ทิ้ง 45 อย่างเงี้ยเพื่อมาบอกตรงนี้บอก 45 ตรงนี้แล้วพี่ก็มาบอกไอ้ fillet ตรงนี้นะครับเพื่อที่ตรงนี้มันจะได้ไม่ทับกันเนี่ยเส้นอะ เนาะ อันนี้คำแนะนำของพี่นะให้น้องลบเส้นนี้ไปไอ้45 ข้างหลัง แล้วก็เอาอันนี้ไว้นะครับเอา 45 ตรงนี้แล้วก็ ขีดบอกตรงนี้เลยเนี่ย fillet เนาะ นี้ถ้าไม่ได้ก็พี่ก็จะบอกตรงนี้ไปเลย คือมันแน่นแล้วไง มันเริ่มไม่ได้ละ น้องบอกกับตรงนี้นะ แต่นู้นยังได้อยู่นะ อันนี้ยังได้อยู่เนื้อที่สบาย โอเค เอาประมาณว่ามัน fillet อยู่3 มิลนะ ตรงนี้เขียนหัวลูกศรก่อน ก็ รัศมี R3 แล้วก็พิมพ์คำว่า all fillet พิมพ์ใหญ่จะพิมพ์เล็กก็ได้แล้วแต่เราสะดวก นี่ก็ตรงนี้นะครับ เห็นต่อกัน หรือตรง all fillet เราจะขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้ ตรงนี้ เห็นไหม ถามพี่ถ้าพี่ชอบแบบไหนเหรอ พี่ว่าถ้า ไอ้ตรง45กับ 22.5 เนี่ยพี่ชอบแบบนี้ น้องจะเห็นว่ามันอ่านง่ายไหมมันดูสบายตานะมันดูอ่านง่ายกว่า แล้วก็ ตัวบอกพวกวงกลมตรงนี้พอๆกัน อันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่วๆหน่อยก็ แต่ก็ดูโล่งกว่าแบบนี้เห็นนะตรงนี้มันจะดูเหมือนไปอัดแน่นกันเกินไป อาจจะต้องกระจายออกแล้วก็ อันนี้ค่อนข้างดูไม่รกตามากแต่ก็ ถ้าเป็นพี่อาจจะดึงไอ้ตรงนี้ไปย้ายไปฝั่งนี้อาจจะช่วยให้ดีขึ้นเดี๋ยวพี่ลองดู ตรงนี้ เดี๋ยวลองดูนะ มันน่าจะดูโล่งขึ้นนะครับ ทีนี้น้องจะได้เห็นว่า มันมีผลจริงๆนะเวลาเรา ทำไอ้พวกนี้ ไม่ใช่เราคิดอยากจะบอกตรงไหนก็บอก กลายเป็นโอ้ยแบบที่เราทำออกมามันบอกครบก็จริงครับ แต่กลายเป็นมันดูรกไปหมดดูอ่านยากจริงๆอะไรประมาณนี้ นะ น้องจะเห็นว่าแค่พี่แค่ย้ายไอ้ตัวนี้นะ กลายเป็นไอ้ตรงแบบตรงนี้มันดูโล่งกว่านะโล่งกว่าแบบเดิมเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันมีผลจริงๆนี่ R 15เนาะเพราะฉะนั้น หวังว่าเวลาพี่ทำหลายๆแบบอย่างนี้จะได้เป็นไอเดียให้น้องว่า อยากบอกแบบไหนดูแล้วแบบของเราถึงจะโล่ง นะครับ จริงๆอันนี้ถ้าลบไอ้45ตรงนี้ไปก็แบบฝั่งนี้ก็จะโล่งนะ ก็แล้วแต่เลือกบอกเลย เนี่ยอันนี้ถ้าพี่ลบไป ก็คือดูโล่งตาขึ้นนะ เห็นไหมพี่ถึงได้บอกว่าพี่ชอบบอกแบบนี้ฝั่งนี้มากกว่าแบบฝั่งซ้ายเนี่ย45 22.5 เนี่ย ฝั่งนี้ดูลายตาเนี่ยฝั่งนี้ดูแบบดูสบายกว่า นะครับ โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับน้องๆนะครับที่มาดูวิดีโอ การบอกขนาดแบบ3มิตินะครับ Isometric ไงช่วยกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอสอนแบบนี้ด้วยนะครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ